ไม่ให้ เอาตังไป ส่วนผสมของน้ำพริกหนุ่มนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีพริกหยวก อ่า แล้วก็หอมแดงหอมขาว ก็หลังจากที่ลอกเปลือกก่อนครับ ก่อนตำ ผมก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะเพื่อให้มันง่ายต่อการตำนะครับ พริกหนุ่มวันนี้ อร่อยครับ ทำเองอร่อยเอง ก็ น้ำพริกหนุ่มทำไม่ยากนะครับ ใคร ชอบกินผักแบบรักษาสุขภาพอะไรประมาณนี้ลองทำ สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำ พากินพาเที่ยว เดี๋ยววันนี้ จะพา ไปชมตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ไปซื้อผัก ซื้อแคบหมูซื้ออะไรมาทำน้ำพริกหนุ่มนะครับ เพราะว่า เมื่อวานเนี่ย ได้ซื้อพริกหยวกมานะครับ ก็เลยจะมาทำน้ำพริกหนุ่มกินกันนะครับ ไปตลาดกัน ตอนนี้ก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมถ้าเจอเพลงก็ ปิดซาวด์ปกติครับ แล้วก็ใส่เสียงเพลงเหมือนเดิม แล้วก็ไปดูของที่จะซื้อกันว่าจะซื้ออะไรกันบ้าง อย่างแรกเลย ต้องแคบหมูกรอบๆเพราะว่าน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มต้องกินกับแคบหมู เอาแคบหมูถุงหนึ่ง
ครับห้าสิบบาทหนูเอากี่ถุงถุงเดียวเลย เดียวจ้ะ ซิดมีน้ำปั่นอะไร
ฮะ
ได้มาขายน้ำไหมเนี่ย
ไม่ได้ขายวันเนี้ย
โอเค ขอบคุณครับ แคบหมูไหมจ้าไม่กรอบไหมคะ
ก็เดี๋ยวไปดูผักที่จะมากินกับน้ำพริกหนุ่ม
แคบหมูไม่กรอบเลยจ้า
โอ้ในตลาดมีของมาขายเยอะแยะเลย ที่แน่ๆข้างในมีเพลงก็เดี๋ยวไปหาเลือกซื้อผักแล้วกัน
นั่นถ่ายวิดีโออีกละ
นี่ นี่ผักนอก
พักนอก
ไม่กำใหญ่แท้
กะแบบนั้นแหละ
อันผักนอก อืมฮึอืมฮึ อุ้ย ไม่ให้ เอาตังไป
เจ๊ทำยังไง
เดี๋ยวดูปลาส้ม จานเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นปลานิลค่ะ
ปลานิล
อันนี้ปลาจีนค่ะ แล้วก็จะมีปลาสวาย
เอาไม่ ไม่มีที่ว่ามันเป็นไอ้นี่แหละปลาย เนี่ยไอ้แบบเนี้ย
อ๋อ อันไหนคะ
ไอ้แบบเนี้ย
นี่อันนี้ค่ะ ทอดอยูแม่ ทอด เอาปลาสวายบ่
อ่า
สวายอย่างเดียว ห้าสิบบาท
ยังบ่ยังบ่ทันได้ทอด
ว่าสิทอดต่ออยู่แม่ แป๊บนึง
ก็บ่แดดแล้ว ก็ค่ะเจ๊เจ้าค่ะค่ะ ก็เก็บผ่าละ
โอ้ เจ้านี่กับหมาเข้ากันดีเนาะมื้อนั้นกับหมารักใคร คนนี้หมาเหี่ยวสาขาเรา ขอบคุณค่ะ
เจ้ามาหาซื้อเลขเบิ้ง
นั่นเด้ มันก็บัวใบเตยขายไปเลย
ขนมมาขายขนมสวย เลยแวะถ่ายให้ดู
มีคนติดตามเยอะไหม
ขายผักบัวบ่
แล้วก็ช่องอะไรก็ไม่ได้
ขึ้นดี
ช่างขาเลาะ
ขาเลาะใช่ไหมจะได้เปิดเข้าไปดู
คนติดตามพันกว่าอยู่เลย
อ๋อขาเลาะเหมือนแบบเนี้ยเนาะเราก็
อ่า
ถ่ายไปเรื่อยอะไรไปเรื่อย
ใช่ ก็มาเลาะประจำแหละ เพราะอาทิตย์ก่อนก็มาเลาะแล้วก็มาทำคลิปลงไปแล้ว
เออเออเดี๋ยวจะได้เข้าไปดูบ้าง ผู้บ่าวขาเลาะ
ช่างขาเลาะว่าแม่นผู้บ่าว
ฮะ อะไรนะ
<laughs> ช่างขาเลาะ
อ๋อช่างขาเลาะ
มีราคายังไงแบบไหนมั่ง
มีชุดละร้อยค่ะเป็นชุด
ฮะ
ชุดละร้อยจ้า
อยากซื้อกระบอกสักกระบอกสองกระบอก
แบบไหน
ไม่งามหรอกเห็นไม่ถ่ายกันหรอกแกไม่งาม <laughs> เอาอันนี้อะไร
อันนี้ห้าสิบบาท
เอาอันนี้แหละ
เหลาไหมหรือจะช็อ
ฮะ
จะเหลาหรือจะช็อ ถ้าเหลาก็นานหน่อยถ้าช็อกับแป๊บเดียว
ไม่ต้องเหลามันเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวไปฉันก็ไปชอกกินคือเก่าตัว
ขอเอาจ้างั้น
เออ
ไปทำมาหากินอะไรตอนเนี้ย
ก็ เหมือนเดิมมาแหละอาชีพเก่า ขายน้ำ
ขายน้ำผู้ชายขายน้ำ
ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้
ผู้ชายขายน้ำ
เดี๋ยวกลับไปทำน้ำพริกหนุ่มนะครับได้ของที่ต้องการแล้ว วันนี้ไปตลาดมาก็ ไป ซื้อแคบหมูนะครับ แคบหมูมาไว้กินกับน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็จะมีผัก อันนี้จะเป็นผักหนอก ผักหนอก ไม่แน่ใจว่ามันอันเดียวกับใบบัวบกหรือเปล่าแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ ทาง ทางภาคเหนือผมไม่รู้นะเขาเขาเรียกอะไรแต่ว่าทางไทยใหญ่เขาเรียกผักอีเนาะ ก็เรียกกันไปแปลกๆก็ซื้อ อันนี้ทอดมันปลากายครับมาไว้ กินกับข้าวนี่ซื้อมาสองถุงถุงละยี่สิบบาท แล้วก็ได้เป็นผัก ผักกาดขาวนะอันนี้สองหัวยี่สิบบาทก็เอาใส่กินกับน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอ๊ะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร green oak red oak หรือเปล่า ก็เป็นตระกูลผักสลัดนะครับเป็นผักไฮโดรโปนิก ซึ่ง คนทำเยอะนะครับช่วงนี้เห็นมีออกมาวางขาย เยอะมาก ตามตลาด ที่ผมไปขายก็มีแล้วก็ซื้อปลาส้มทอด อันนี้ก็จะเป็นปลาสวายนะครับเป็นปลาส้มทอดนะ แล้วก็ ซื้อไอ้นี่มาด้วยครับ มันเปล่งอยู่ในรู เป็นข้าวหลามครับ ข้าวหลามเจ้านี้ก็อร่อยครับ ที่ตลาดนัด นี่เราก็จะมี สาคู ข้าวเกรียบปากหม้อ ก็ เจ้านี้ก็อร่อยครับก็ซื้อมาลองท้องนะครับ ก็เดี๋ยว ไป ย่าง พริกหยวกครับจะได้ทำน้ำพริกหนุ่มนะครับ ส่วนผสมของน้ำพริกหนุ่มนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็จะมีพริกหยวก อ่าแล้วก็หอมแดงหอมขาว หรือว่ากระเทียมนั่นเองนะครับหอมแดงกระเทียม ก็จะไปย่างไฟแล้วก็แกะเปลือกออกแล้วก็จะมี ส่วนประกอบอื่นก็จะเป็นเกลือน้ำตาลแล้วก็ มะนาวนะครับเพื่อปรุงรสตามใจชอบที่เราต้องการครับ ตอนนี้ก็มีถั่วเน่าแผ่นนะครับเดี๋ยวจะมาย่างไฟ ให้มันหอม ก็หลังจากที่ย่างพริก หอมกระเทียมเสร็จนะครับก็ จะลอกเอาเปลือก ของพริกของหอมของกระเทียมออกทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ย่างใจร้อนไปหน่อย แล้วก็ทำหลายอย่างมันก็เลย มีไหม้นิดๆแต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมันอยู่ ว้าว วันนี้แซ่บแน่ๆ แซ่บแน่ๆ แซ่บแน่ๆตอนนี้ก็เตรียมจัดจานของกินหลายอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดจัดไว้ซะสวยงามฮารุฮารา ก็อาหารทางเหนือเป็นอะไรที่แบบ ปานีตนะครับ เพราะว่า เนี่ยอย่างพริกหยวกในย่างเสร็จก็ต้องมาลอก แต่น้ำพริกหยวกก็ จะไม่ได้มีความเผ็ดจัดจ้านเหมือนน้ำพริกทางภาคกลางหรือว่าทางภาคอีสานนะครับ ก็จะเผ็ดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็กินกับแคบหมูกินกับผักสดจะอร่อยมาก แล้วก็ วันนี้ก็จะมีถั่วเน่านะครับถั่วเน่าย่างเอาไว้จิ้มกับ น้ำพริกหนุ่มด้วยนะครับ เพราะว่า ถั่วเน่าเนี่ยก็จะเป็นอาหารทางภาคเหนือนะครับ ก็ทำจาก ถั่วเหลืองนะครับ ทำการต้ม ต้มแล้วก็เอาไปไปบด บดแล้วก็มาทำเป็นแผ่นตากแห้ง เวลาจะกินก็สามารถที่จะมาย่างหรือว่าจะทำ ตำย่างแล้วก็ตำเอาไปใส่ใน เมนูผัดเมนูแกงต่างๆนะครับเป็นการเพิ่มโปรตีนให้อาหาร ทั้ง ทางภาคเหนือทาง หรือว่าทางคนไทยใหญ่อะ เขาก็จะนิยมหรือว่าชนชาติพันธุ์ต่างๆก็จะมีถั่วเน่ากิน ถั่วเน่าก็จะเป็นแหล่งโปรตีนครับ ก็อย่างผัดผักก็จะใส่ถั่วเน่าหรือว่าทำอาหารอย่างอื่นก็เหมือนเป็น เครื่องปรุงส่วนหนึ่งในอาหารครับ ก็ทำให้อาหารมีรสชาติอร่อยขึ้น ก็หลังจากที่ลอกเปลือกออกครับก่อนตำ ผมก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการตำนะครับ ก็จะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปตำพร้อมกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่นะครับหน้าตาน้ำพริกหนุ่มที่ผมทำวันนี้ น้ำพริกหนุ่มก็เดี๋ยวจะปรุงรส ด้วยน้ำตาลทรายนะครับแต่ว่าจะใส่ไม่เยอะนะครับน้ำตาลทราย แต่ว่ามะนาววันนี้ไม่ใส่นะครับเพราะว่า ไม่ต้องการความเปรี้ยวนะครับ ปลาก็ต้องไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเค็มเกินไป หลังจากที่เราใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลคราวนี้เราก็จะคนคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ก็ตอนนี้น้ำพริกหนุ่มที่ เราทำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวมาชิมกัน นี่ก็ มีผักมาหลายอย่าง นี่ผักสลัดก็มี ไอ้ตัวนี้จะเป็นไฮโดรโปนิกครับ ลองชิมกันน้ำพริกว่า เข้ากันหรือเปล่า หืม บอกได้คำเดียว แซ่บ แล้วก็จะมีพวก ผักกาดขาว ความจริงกินกับแตงกวากินกับมะเขือก็ได้นะ แต่ว่า ประเภทผักพวกมะเขือไม่ได้ซื้อมานะครับวันนี้ นี่กินกับผักกาดขาว แต่พูดถึง เราไม่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้นะเพราะว่า มันจะมีความหวานที่อยู่ในหอม ความจริงใส่น้ำปลาอย่างเดียวนี่ก็ สุดยอดแล้วครับ นี่ลืมอีกตัว อันนี้ก็จะเป็นถั่วเน่า ถั่วเน่าแผ่น ไม่ย่างความจริงถั่วเน่านี่ก็อร่อยนะครับ กินย่างแล้วก็มากิน แล้วยิ่งถ้า เอาไปตำแล้วก็ ใส่เกลือใส่พริกป่นครับ มันก็จะกลายเป็นพริกถั่วเน่านะครับ อันนี้ก็ จะมาชิมกับ พริกหนุ่มนะครับ เข้ากัน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็คือแคบหมู แคบหมูเนี่ย กินกับน้ำพริกหนุ่มก็จะเข้ากันมาก ก็เดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนนะก่อนที่ว่าจะเริ่มกินกับข้าวกินกับอะไร อืม อันนี้ก็ผักนอก ก็จะเป็นผักบ้านๆครับ อืม อร่อยครับ เดี๋ยวจะกินกับ ผักสลัดตัวนี้มั่ง อืม อุ้ย ผักหล่น อืม กินกับแคบหมูนี่ฟินเลยครับ อุ้ย อร่อยครับกินมันเข้ากันกับผักแทบจะทุกชนิดเลยนะครับ แม้จะกินกับถั่วเน่าก็อร่อย หรือว่ากินกับแคบหมูก็อร่อย อืม อีกอย่างนึงก็ กินเข้ากันกับน้ำพริกหนุ่มนะครับก็จะเป็น ไข่ต้ม นี่ก็จะมีไข่ต้มมาด้วยนะครับไข่ต้มนะครับ ไข่ต้มจัดจานไว้สวยงามเลย อืม อืม หิวข้าวแล้วเดี๋ยวเตรียมกินข้าวดีกว่า โอ้ยตอนนี้ เมื่อกี้ชิมให้ดูตอนนี้กินจริงครับ เพราะว่า พริกหนุ่มวันนี้ อร่อยครับทำเองอร่อยเอง ก็ น้ำพริกหนุ่มทำไม่ยากนะครับใคร ชอบกินผักแบบรักษาสุขภาพอะไรประมาณนี้ลองทำกินดูนะครับอร่อยครับ กินกับข้าวจะอร่อยมาก ตามด้วยผัก แล้วก็ ครับหมู ตามด้วยถั่วเน่า ถั่วเน่าแผ่น แล้วนี่ก็จะเป็นทอดมันปลากายครับ ซื้อมากินเจ้านี้ก็อร่อยเพราะว่า วันอาทิตย์ถ้าเข้าไปทางเข้าก็จะเห็นร้านนี้เลย ไปอุดหนุนกันได้ มี ทอดมันปลากายครับแล้วก็จะมี สาคูไส้หมูมี อะไรนะ สาคูไส้หมูข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็จะมี ไอ้อะไร ขนมจีบ วันนี้ก็ซื้อปลาส้ม อันนี้เป็นปลาส้มปลาสวายหนังช่วงท้องโอ้โหโคตรมัน หยิกออกมามันปลานี่ออกเลยครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะปลาสวายเพราะมันมันจะขาว สำหรับผมมันอร่อยมากกินกับพริกทอด รสชาติเปรี้ยวกำลังดีครับ นี่ก็จะเป็นผักนอก บอกกินบ่อยๆดีครับ เป็นเหมือนยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่ง
แค่ใบบัวบกมา
ตระกูลเดียวกันเลย
อืม
ใบบัวบกบ้านเราเรียกอะไรผักนอก ผักนอก หรือที่ไหนเรียกแบบไหนก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ลักษณะ ของผักนอกเป็นแบบนี้ อันนี้พูดถึงมันมีรากนะครับ ถ้าไปปลูกก็ปลูกได้เลยนะปลูกลงดิน ซื้อมากำละสิบบาทได้เยอะมาก ก็ มันจะเป็นสไตล์เดียวเหมือนเหมือนผักแว่นครับคือผักแว่นก็จะออกไปเป็นป้องๆแล้วก็จะมีใบ เวลาเก็บมาก็ต้องสาวมาเป็นพวงๆแล้วก็มาล้าง แต่ว่าผักประเภทนี้อยู่บนดินชื้นแฉะครับไม่ได้อยู่ในน้ำเหมือนผักแว่น กินกับผักกาดขาวอันนี้ก็อร่อยครับ ฟินมาก ก็เดี๋ยวล่ำลาบรรยากาศการกินข้าวกับน้ำพริกหนุ่มไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คอยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย